ของหวานแบบไทยๆที่ดัดแปลงนะคะเป็นไอศครีม เรื่องราวมันก็มีการดำเนินเรื่องแบบว่าตัวจริงตัวปลอมนางเอกก็อยากจะ อ่านจดหมายมาสิบห้าปี ตกแต่งนิดนึง เหมือนเรากินไอศกรีมกะทิต้องมีถั่ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในกับข้าวเล่าเรื่องbyDaengJazzนะคะวันนี้มีเมนูพิเศษนะคะเนื่องจากว่าเข้าสู่ในช่วงของเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเทศกาลรื่นเริงนะคะไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือ วันสิ้นปีหรือว่าปีใหม่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีปาร์ตี้ที่บ้านเพราะฉะนั้นปาร์ตี้ก็ต้องมีของหวานแต่ของหวานเนี่ยวันนี้นำเสนอของหวานแบบไทยๆที่ดัดแปลงนะคะเป็นไอศครีม ก็คือไอศครีมกล้วยบวชชีค่ะ งงอะสิไอศครีมกล้วยบวชชีเออมันมีจริงๆนะเขาทำกันไอศครีมกล้วยบวชชีก่อนที่จะไปไปดูว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะเราคุยถึงกล้วยก่อนกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะเราใช้ทำกล้วยบวชชีนะคะเราจะเลือกแบบประมาณสุกประมาณหนึ่งนะคะไม่ไม่เอาหามมากนะเอาสุกประมาณหนึ่งมันจะทำให้มันมีรสชาติที่หวานแล้วก็จะบอกว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยมีประโยชน์มาก โดยเฉพาะมีแคลเซียมและไฟเบอร์สูงมากคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราเนี่ยใช้กล้วยน้ำว้าเลี้ยงลูกด้วยทุกคนรู้แฟนคลับรู้นั้นคนเป็นแม่ต้องรู้ค่ะว่ากล้วยน้ำว้านะคะพอลูกอายุได้สามเดือนเราจะเริ่มป้อนอาหารคำแรกให้ลูกนะคะก็คือกล้วยน้ำว้าที่บดละเอียดนะคะนั่นเลยป้อนให้ลูกค่ะเพราะว่าลูกจะดึงเอาแคลเซียมนะคะไปสร้างกระดูกและฟันนะคะเพราะนั้นแคลเซียมสูงมากและมันจะสูงมากขึ้นไปอีกถ้าเราเอากล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะไปผ่านความร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการนึ่งการต้มหรือการปิ้งหรือแม้กระทั่งวันนี้ที่เราจะต้องทำไอศครีมจากกล้วยบวชชีเราก็ต้องบวชชีก่อนใช่ไหมคะเมื่อเรานำกล้วยน้ำว้าไปบวชชีนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับแคลเซียมดีขึ้นไปอีก ห้าถึงหก เท่าค่ะเรามาดูกันค่ะว่าส่วนผสมที่จะทำไอศครีมกล้วยบวชชีเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยเราทำไอศครีมกล้วยบวชชีเราก็ต้องบวชชีมันก่อนนะก็ต้องมีกล้วยมีกะทิวันนี้ใช้กะทิอร่อยดีนะคะเป็นกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมนะคะจริงๆแล้วเขามีกลิ่นใบเตยด้วยนะกับกลิ่นดอกไม้หอมแต่วันนี้เราบอกว่าเราอยากจะเลือกดอกไม้หอมเพราะเราอยากให้มีกลิ่นที่หอมแบบกลิ่นหอมของดอกไม้นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ กล้วยน้ำว้าเมื่อเราเลือกมานะคะคุณผู้ชมเราเลือกมาแล้วเราก็ต้องตัดหัวตัดท้ายอย่างนี้นะ สมัยโบราณนะเขาจะบวชบวชชีกล้วยเนี่ยเขาจะแช่ด้วยน้ำปูนใสนะวิธีทำน้ำปูนใสไม่ยากนะคะคุณผู้ชมก็ ใช้ปูนแดงก็ได้ปูนขาวก็ได้นะคะเอามาแช่น้ำคนๆๆแช่น้ำแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้มันตกตะกอนนะคะแล้วเราก็ใช้เฉพาะน้ำที่ใสๆด้านบนนั่นเองเอ่อเวลาเราแช่กล้วยหรืออะไรเงี้ยนะคะมันจะทำให้กล้วยเนี่ยไม่ดำนะคะ กล้วยเนี่ยเขาจะมียางของเขานะอ่าเพราะนั้นตัวยางเนี่ยมันจะทำให้กล้วยดำนั้นเราแช่น้ำเปล่าก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเราต้องสุกประมาณนี้นะสุกงอมมากก็ไม่อร่อยนะกล้วยตัดเนี่ยจะตัดแบบนี้ก็ได้นะถ้าเป็นแบบว่าเรากินประจำเราก็ตัดอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันสวยงามเราก็เฉียงเฉียงหน่อยก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะแช่น้ำไป ระหว่างทำนะก็แบบว่าอยากจะเมาส์มอยเรื่องของแบบ ซีรีส์เกาหลีให้ฟังด้วย Start Up ไม่รู้คุณผู้ชมดูกันหรือเปล่านะดูที่ Netflix อะ Start Up สนุกมากคือมันเป็นเรื่องของแบบว่า หนุ่มสาวยุคใหม่อะที่เขาใฝ่ฝันเนาะอยากจะเป็นนักธุรกิจเหมือนสตีฟจ็อบส์อะแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะพระเอกนัมจูยอกเขาเล่นเป็นนัมโดซานนะนัมจูยอกนี่ทุกคนน่าจะรู้จักนะเล่นละครมานานมากเลยนะเขาเล่นเป็นนัมโดซานเป็นแบบอัจฉริยะแบบ เขาเรียกว่าแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นอัจฉริยะก็เรียนพวกเรียนด้านวิศวะอะไรเงี้ยวิศวกรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะด้านแบบอิเล็กทรอนิกส์เออเก่งอิเล็กทรอนิกส์เก่งแบบเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะเก่ง ส่วนนางเอกนะก็ได้เอ่อแพรซูจีนะคะได้แพรซูจีมาเล่นโอ้โหน่ารักมากซูจีนี่คือติดตามมาตั้งแต่แบบว่า อยู่วงเกิร์ลกรุ๊ปอ่ะนี่เรื่องนี้เธอรับบทเป็นซอแดนมีนะเออลูกเป็นแบบว่าพี่น้องตระกูลซอเธอมีพี่สาวด้วยพี่สาวเธอก็เก่งธุรกิจ เธอเองก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักธุรกิจเหตุมันเกิดจากตรงที่พ่อเขาเสียพอพ่อเขาเสียเนี่ยแม่เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่แม่ไปมีครอบครัวใหม่พี่สาวก็ย้าย ไปอยู่กับแม่เพราะว่าครอบครัวใหม่ของแม่เนี่ยรวยเป็นนักธุรกิจอย่างเงี้ยนะ น้องสาวก็อยู่กับพ่อนี้พอพ่อเสียน้องสาวก็ต้องอยู่กับอยู่กับย่านะคะมันจะมีเขาเรียกว่าบริษัทชื่อ Sandbox อ่า Sandbox เนี่ยจะเป็นบริษัทที่แบบเปิดโอกาสให้กับ start up ต่างๆนะคะได้นำเสนอโปรเจกต์ที่ตัวเองแบบว่า ถนัดตัวเองอยากจะทำอะไรเป็นความฝันของหนุ่มสาววัยวัยแบบเริ่มทำงานวัยที่มีความฝันนะคะก็เสนอโปรเจกต์เข้าไปที่ Sandbox ได้ถ้าคุณได้รับเลือกคุณก็จะได้เงิน support ในการทำธุรกิจนั้นนะคะจาก Sandbox อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบบริษัทที่ทุกคนอยากจะเข้าไป ถ้าเข้าไปได้ก็มันเข้าไปได้มันก็คือแบบเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็คือเจ๋งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็เกิดการแข่งขันนู่นนี่นั่น เรื่องนี้นะคะจะมีเขาเรียกว่ามีพระเอกสองคนนะคะ อีกคนหนึ่งก็จะอายุโตกว่าหน่อยก็คือแบบวัยสามสิบอัพแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิมซอนโฮนะคะเล่นคิมซอนโฮเนี่ยเขาเล่นเป็นหัวหน้าฮันอ่าฮันจีพยองเออฮันจีพยอง ตอนเด็กๆเนี่ยเขารู้จักกับคุณย่าของนางเอก คุณย่าก็เลยใช้ให้เขาเนี่ยช่วยเขียนจดหมายหานางเอกหน่อยได้ไหมนางเอกอะไม่มีเพื่อน อะไรเงี้ยกลัวจะเหงาเขาก็เขียนจดหมาย แล้วก็ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็เลยไปหันไปเห็นนำโดซานตอนเด็กๆที่เขาแบบว่าไปรับรางวัลชนะเลิศคณิตศาสตร์โอลิมปิกเขาแข่งขันชนะเลิศ ก็เลยตั้งชื่อในจดหมายว่านำโดซานอะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวเองเป็นคนเขียนอ่ามันเรื่องมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ ตัวเองเป็นคนเขียน แต่ไปใช้ชื่อคนอื่นเออเรื่องราวมันก็มีการดำเนินเรื่องแบบว่าตัวจริงตัวปลอมนางเอกก็อยากจะ อ่านจดหมายมาสิบห้าปีแล้วยังไม่เคยเห็น ตัวคนเขียนจดหมายเลยอะไรเงี้ยอืมก็เลยแบบตามหาฉันจะต้องเจอตัวจริงให้ได้เอาสิคุณย่ากับ ฮันจีพยองก็ ทำยังไงล่ะโอ้โหเขานางเอกตามหาตัวจริงมันไม่มีตัวจริงอ่ะเออก็เลยไปอ้อนวอนพระเอก นำโดซาน ซึ่งอยู่ในนั่นแหละที่เขาเห็นในข่าวหนังสือพิมพ์นั่นแหละไปหาตัวจริงตอนโตไงซึ่งตอนนั้นนำโดซานก็แบบว่า เปิดบริษัท เอ่อเกี่ยวกับทำพวกเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดโปรแกรมพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนี่แหละเขามีเพื่อนเอ่อเพื่อนรักกันอีกสองคนนะอีกสองคนก็ร่วมกันทำนี่แหละแต่ว่ามันยังไม่ประสบความความสำเร็จเลยก็แบบอยู่แบบโอ้โหบริษัทอยู่เช่าห้องอยู่บนดาดฟ้าที่มันแบบ โกโรโกโสว่างั้นเถอะเออไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยยังอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยแต่ พอสุดท้ายเนี่ยมาเจอกับนางเอกนางเอกก็มีความเก่งในด้านการจัดการนะเก่งเรื่องแบบการวางแผนมากมันก็เลยทำให้ ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะสร้างความฝันร่วมกันแล้วก็ช่วยกันจนแบบผลักดันจน ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีเรื่องราวที่น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรหลายๆอย่างนะลองไปติดตามดูนะใน Netflix ไปดูว่า start up เนี่ย มันทำให้เกิดแรงบันดาลบันดาลใจยังไงนะคะกับการที่เราทำธุรกิจเราต้องมีแนวคิดยังไงมันก็ให้ความรู้นะศัพท์เชิงธุรกิจใน start up เนี่ยเขาก็จะมีขึ้นให้ตลอดเลยว่าอันนี้มันหมายความว่าอะไรอันนั้นมัน อยู่ในช่วงไหนควรจะจัดการยังไง ถ้าเจอเอ่อปัญหาแบบนี้ควรจะทำยังไงอันนี้เขาก็มีแนะนำมีบอกนะคะก็เป็นประโยชน์นะอ่าก็ลองไปดูนะเพราะว่าดังมากนะใน Netflix นี่อันดับหนึ่งเลยนะอ่า start up นี่อันดับหนึ่งเลยนะใน Netflix นี่คือนิยมค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ เราก็เริ่มขั้นตอนของการบวชกล้วยนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ ใช้ทั้งหมดนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราต้องเพิ่มน้ำไปด้วยนะคะ เพิ่มน้ำไปสัก หนึ่งถ้วย มันเป็นหัวกะทินะคะ เพราะนั้นเราเพิ่มน้ำลงไปได้ แล้วเวลาเราตั้งกะทินะคะ เราไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะ เพราะนั้นเราต้อง อ่า หมั่นคน ตอนนี้กะทิเริ่มร้อนแล้ว เราก็จะใส่กล้วยนะคะ ที่เราหั่นทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงไป เราจะต้มกล้วยกับกะทิก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆต้มโดยใช้ไฟกลางนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำกะทิ แตกมันนะคะ ตอนนี้ น้ำกะทิอบควันเทียนของเราคือกะทิหอมมาก ก็จะทำให้ รสชาติของไอศกรีมกล้วยบวชชีของดิฉันเนี่ยน่ารับประทานด้วยกลิ่นที่มีกลิ่นหอมของอบควันเทียนที่เป็นกลิ่นดอกไม้หอม มันก็น่าจะยวนยั่วน้ำลายพอสมควรนะคะสำหรับไอศกรีมกล้วยบวชชีนะคะ พอเริ่มเดือดนิดหน่อย เราจะเริ่มปรุงรสนะคะ น้ำตาล ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าว เพื่อให้ละลายไปด้วยกันนะคะ เพราะว่ากะทิเริ่มร้อนแล้ว เราใส่ลงไปก่อนนะคะ สักสามก้อน เพราะว่า บางคนชอบหวานน้อยหวานมากแต่ละบ้านเนี่ยทานไม่เหมือนกัน นะคะ แล้วก็มาดูค่ะ เราต้องใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี้ตวงไว้ที่สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายใส่ลงไปเพื่อให้มีความหวานเนี่ยที่แหลมขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าเข้าถึงความหวานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ส่วนการตัดรสของเราก็คือเกลือค่ะ เกลือนี้ใส่ไว้เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือที่ใช้ในของหวานเนี่ยเหมือนเป็นผงปรุงรสนะคะ ที่ทำให้ส่วนผสมทุกๆอย่างทั้งน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็กะทิเข้ากันดีนะคะ เพราะฉะนั้นเกลือเนี่ย เป็นเหมือนส่วนผสมที่ช่วยเชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงรสชาติทุกรสชาติให้มีความกลมกล่อมเข้ากันดีค่ะ ทีนี้เราก็รอนะคะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะ รอน้ำกะทิเราเดือดนะคะ ก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องให้กล้วยเนี่ยเละจนเกินไปนะคะ ระหว่างที่เรารอเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนว่าไปลองดูติดตามชมซีรีส์เกาหลีนะคะ เรื่อง start up นะคะ ก็เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกสนานนะคะ น่าติดตามแล้วก็ให้ประโยชน์ให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจนะคะ ใครที่ต้องการมีแรงบันดาลใจในช่วงนี้ก็ติดตามชมได้ที่ Netflix แล้วกันนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราลองชิมดูนะคะ ก็ความหวานเนี่ยโอเคแล้ว แต่เกลือเมื่อกี้เนี่ยเราใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ดิฉันขอเพิ่มเกลืออีกเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วน้ำกะทิเนี่ยได้ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ นะคะ เพราะว่า ให้แค่เดือดอีกรอบหนึ่งก็คือพอ นี่คือเดือดรอบที่เราแบบโอเคแล้ว วันนั้นเราปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำอย่างไรต่อก็คือ เราก็จะตั้งกล้วยบวชชีเนี่ยไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอากล้วยบวชชีเนี่ยมาปั่นกัน ระหว่างที่เรารอกล้วยบวชชีเย็น เราก็จะทานกล้วยบวชชีไปด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับประทานรอกันค่ะ ตอนนี้กล้วยบวชชีของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เย็นตัวลงเสร็จแล้วเราก็จะเอามาปั่นนะคะ เราก็จะปั่นให้ตัวกะทิกับตัวกล้วยนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ก็ปั่นให้เนื้อเนี่ยเนียนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำไอศกรีม เราก็อยากได้ไอศกรีมที่มีเนื้อที่เนียนนะคะ งั้นเราก็ปั่นให้เนื้อเนียนนิดนึง คิดว่าเนื้อน่าจะเนียนแล้วนะคะ เราปั่นก็ประมาณประมาณสามนาทีนะคะ ทั้งหมดเลยนะ ประมาณนี้แหละ เราก็ดูเอานะ เพราะว่าจำนวนที่เราทำเนี่ย กล้วยมันก็จะต้องแบบ จำนวนกล้วยมันอาจจะไม่เท่ากันเนาะ เนี่ยนะคะ โอ้โห เนื้อเนียนมาก น้ำหนักกะทิกับกล้วยมีความเข้มข้นดีนะคะ อันเนี้ยมันก็จะทำให้เป็นเนื้อไอศกรีมที่แบบว่า จับตัวกันดีนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเท ใส่ถ้วยที่เราจะนำไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห น่ารับประทานมาก แสดงว่าไอศกรีมของเราเนื้อจะต้องสวยงามแน่นอน ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าช่องฟรีซนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็เข้าแช่ เราจะแช่อันนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งคืนค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ เราจะต้องเอาออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยที่แช่ไว้หนึ่งคืนก่อน แล้วก็เอาออกมาขูดอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ คุณผู้ชมมาดูกันค่ะว่า หน้าตาของไอศกรีมกล้วยบวชชีของเราเป็นยังไง แตนแตนแตนโอ้โห เอาไม่ออก ว้าว น่ากินอ่ะ อ๋อ มันตื่นเต้นมากคุณผู้ชม มันน่ากินน่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ที่เราแช่ไว้หนึ่งคืน เขาบอก ถ้าเราอยากจะให้เนื้อไอศกรีมเนี่ยว่า มันเนียนแล้วก็ทานแล้วอร่อยนะ เขาต้องเอามาขูดก่อนนะ มาขูดก่อน โอ้โห มันแบบว่าฟรีซจริงๆอะ เราก็จะทำการขูดแบบนี้นะ ขูดแบบนี้ไปเลย ขูดจนแบบว่า เหมือนกับเรากลับด้านไอศกรีมอะ แล้วเราก็จะเอาเข้าช่องฟรีซแช่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วแดงแจ๊สไปเที่ยว ไปเที่ยว เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาสามร้อยยอดเนาะ ขากลับเราแวะเพชรบุรี เราก็ได้ทานไอศกรีมขนมตาล เพิ่งเคยทานครั้งแรก อร่อยมาก ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก นี่มัน มันแบบว่า เราก็เลยมานั่งคิดว่า เฮ้ย ขนมไทยนี่นะ มันก็จะทำเป็นไอศกรีมได้เกือบหมดนะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมที่มาจากกะทิค่ะ เราก็ทำบ้าง ไอศกรีมกล้วยบวชชี ค่ะ ตอนนี้เราก็ขูดไอศกรีมกล้วยบวชชีนะคะ เหมือนเรากลับด้านไอศกรีม มันจะได้เนื้อแบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีกลับไอศกรีมกล้วยบวชชี เราปิดฝาค่ะ แล้วเรา ยังไม่จบขั้นตอนเพียงแค่นี้ค่ะ เราจะแช่กันอีกหนึ่งคืนค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะทำนะคะ ทำล่วงหน้าได้เลยค่ะ สำหรับรับแขกสำหรับใช้ในงานปาร์ตี้นะคะ ทำล่วงหน้าเลยค่ะ ใช้เวลาสองวันค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วจะแช่ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ดิฉันไม่ได้รีบไปไหนค่ะ ไม่ได้รีบค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแช่คืนหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตักรับประทานกันค่ะ ค่ะ เช้าวันที่สองแล้วนะคะ เรามาดูค่ะว่าผลงานของเราที่เมื่อเช้าของเมื่อวานนะคะ เอ่อ เราก็ตื่นมาเพื่อที่จะขูดไอศกรีมนะคะ ตอนนี้ เป็นเช้าของวันที่สอง หลังจากขูดไอศกรีม วันนี้เราก็จะ ได้เวลาที่เราจะสามารถรับประทานได้แล้วค่ะ เราต้องเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วก็รอให้แบบว่าไอศกรีมกล้วยบวชชีของเราเนี่ยอ่อนตัวลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะแบบว่าขูดให้มันเป็นแบบกลมๆสวยๆเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ ต้องให้มันอ่อนตัวนิดนึงเนี่ยค่ะ มันอาจจะแบบว่าไม่เป็นก้อนกลมๆสวยๆมากนะคุณผู้ชม แต่ว่าได้อยู่ เราก็โรยถั่วลงไป ตกแต่งนิดนึง เหมือนเรากินไอศกรีมกะทิต้องมีถั่ว เอาละ ขั้นตอนต่อไป ก็คือการชิมค่ะ คุณผู้ชม ชิม น่าทานมาก ดิฉันบอกว่า ดิฉันน่ะแอบชิมไปเยอะแล้ว อืม มันเป็นอารมณ์ของการกิน กล้วยบวชชีอีก มิติหนึ่งหอมนะ หอมกลิ่นกะทิที่อบควันเทียน กลิ่นแบบกลิ่นหอมของดอกไม้นะมาอยู่ แล้วก็ มันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆ เออทำไมมันถึงมีเปรี้ยวๆนิดๆนะ กล้วยน้ำว้า มันเป็นกรดของผลไม้นะ อื้อหือ มัน work มาก ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับเมนูไอศกรีมกล้วยบวชชีของแดงแจ๊สนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะว่าคลิปต่อๆไปนะคะ แดงแจ๊สจะมีเมนูอะไรมานำเสนออีกนะคะ แล้วก็ติดตามได้เช่นเคยนะคะ สองช่องทางค่ะ ช่อง YouTube นะคะ masspotato channel ค่ะ และ Facebook Fanpage นะคะ กับข้าวเล่าเรื่องbyDaengJazzค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาฝากกดไลค์เอาฝากกดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กระดิ่ง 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 จะได้เจอกันบ่อยๆ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ